ขนขา ขนจัก ขนน้อง ก็มาดีครับ ขนมาให้หมดเลย เดี๋ยวจะจัดการด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียว ไม่ง้อคลินิกอีกต่อไป ไม่อยากเข้าคลินิกก็กำจัดขนแบบเลเซอร์ from home ได้นะจ๊ะสาวๆ โดยเครื่องเลเซอร์กำจัดขน parin IPL Laser Multifunction Gen 3 ทำเองนักเลงพอไม่ต้องง้อใคร เปลวเปลวเปลวยิงให้สะใจด้วยจำนวนช็อตจัดเต็มถึง 999,999 ช็อต ยิงไปเถอะจ้ะไม่รู้จะหมดปีไหน มาพร้อมเลเซอร์แบบ quad tube ที่เห็นผลไวกว่าแบบทั่วไป โดยมีหัวมาให้ 3 ขนาดเลย ขนาดใหญ่ใช้กับบริเวณกว้าง เช่น ขา แขน ขนาดกลางเหมาะกับใบหน้า รักแร้ บิกินี่ Brazilian ขนาดเล็ก หนวด คาง คุณพระ ด้วยระดับพลังงานสูงถึง 15 จูล ซึ่งมากกว่า IPL ทั่วไปถึง 10 เท่า ทำให้เข้าถึงเส้นขนที่หนา และแข็งได้ดีขึ้น และสามารถปรับระดับแสงได้ถึง 5 ระดับอีกด้วย วิธีการเปิดก็ง่ายแสนง่ายยิ่งกว่าหายใจ เสียบปลั๊กกดปุ่มค้างไว้เพื่อเปิดปิด และกดปุ่มด้านบนเพื่อยิงเลเซอร์ เพิ่มระดับความแรงของแสงด้วยปุ่มด้านล่าง สำหรับใครที่ไม่อยากมานั่งกด ก็มีโหมด Auto Flash มาให้ โดยกด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ จนกว่าคำว่า Auto จะขึ้นที่หน้าจอ ตัวเครื่องจะทำการยิงเลเซอร์อัตโนมัติเมื่อแนบกับผิวเท่านั้นนะ เรียกว่า Skin Touch Sensor ถ้าเรายกขึ้นจากผิวก็จะไม่มีเลเซอร์ลั่นแน่นอนจ้า ยิงเลเซอร์ใครว่าเจ็บ เครื่องนี้ไม่เจ็บเลย เพราะว่าเป็นเลเซอร์แบบ IPL ความแรงน้อยกว่าคลินิก แต่ทำให้เราสะดวกใช้งานได้ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปข้างนอกนัดหมอให้วุ่นวาย ต้องบอกก่อนนะว่าการยิงเลเซอร์ต้องทำเป็นประจำนะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์แบบไหน เลเซอร์จะช่วยทำให้ขนของเราบางลง อ่อนลง จนค่อยๆหายไป อย่างน้อยเดือนแรกเนี่ยแนะนำทำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าเริ่มจางลงแล้วก็ใช้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ได้จ้า อีกหนึ่งข้อดีคือ IPL เครื่องนี้สามารถช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะ โดยเราจะใช้หัวขนาดกลาง ความแรงเพียงแค่ระดับหนึ่งพอ ใช้ยิงทั่วใบหน้าไปเลย ผิวดูเนียนขึ้น ลดรอยแดง รอยสิว รอยดำ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมทาครีมบำรุงผิวต่อด้วยนะจ๊ะ ตัวเครื่องมาพร้อมถุงผ้าสุดเลิศชุดที่โกน แว่นตา แถมรับประกัน 1 ปีเต็มด้วยนะเธอ สรุปความดีงามของ parin IPL laser เครื่องนี้ Shopee ว่าดี สะดวกมาก ๆ สามารถทำเองได้ที่บ้าน มีหัวให้เลือก 3 แบบทำได้ทุกส่วน ช่วยกระตุ้นให้ผิวหน้าดูดีขึ้น ข้อสังเกต เลเซอร์ IPL แรงไม่เท่ากับเลเซอร์ที่คลินิกอยู่แล้ว ต้องทำบ่อยกว่าและสม่ำเสมอ ในช่วงที่ไม่อยากออกจากบ้านไปคลินิกแบบเนี้ย เจ้า parin IPL Laser Multi Function Gen 3 ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ กับสาว ๆ ใช้ดีจริงด้วยยอดขายกว่า 14,000 เครื่องบน Shopee ใครที่สนใจสามารถตามไปช็อปกันได้เลยใน description ด้านล่างค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไร หรือใครอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของรีวิวไวเวอร์ค่ะ